วันนี้เราได้มาพร้อมเพรียงกันประกอบพิธีอันเป็นมงคลในงานบุญสงกรานต์วิถีประเพณีอีสาน สงกรานต์เป็นสิ่งหนึ่งที่เรา ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นปีใหม่ของประเทศไทยเราชาวพุทธเราก็เราได้มีพิธีบวงสรวงสักการะท้าวเวสสุวรรณหรือบางคนก็บอกว่าปู่เวสสุวรรณเพราะว่าเป็นที่เคารพศรัทธาเป็นเทพผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยประสิทธิ์ประสาทความโชคดีเป็นองค์แรกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศสหรัฐอเมริกามีความสำคัญอย่างนี้คุณโยมที่มาสักการะบูชากันบอกว่าขอพรแล้วมีความสำเร็จท่านเป็นผู้ที่ดูแล้วเหมือนหน้าเกรงขามแต่มีเมตตาแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ได้กระทำพลีกรรมบูชาเนี่ยมีบัณฑิตพราหมณ์คุณจรัสพงศ์วิจิตรสุนทรกุลนี่ก็เป็นลูกศิษย์วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีที่ศึกษาตำรามนต์นี้ไปได้ประกอบพิธีอันเป็นมงคลนี้ตอนเช้า พิธีทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่ประธานในพิธีวันนี้ประธานจัดงานคุณแดงที่เราเข้าใจเรียกกันอย่างสนิทก็คือคุณสายสุนีศรีสวัสดิ์พร้อมคุณครอบครัวนะคณะสงฆ์จากวัดต่างๆเช่นวัดพระธาตุพนมเมืองยักกวาเล่วัดพระธาตุบัวหลวงไทยเมืองเทฮาซาปีเป็นวัดพี่วัดน้องอยู่ใกล้กันนี่ครูบาอาจารย์มาจากฟลอริดาก็เดินทางมาแล้วก็เอื้อเฟื้ออุปถัมภ์กันมาตลอดตั้งแต่เปิดวัดก็คือวัดไทยธรรมจาริกสังฆวิหารที่ซันวาเล่ได้ถวายพรพระเสร็จแล้วได้ เดินรับอาหารบิณฑบาตญาติโยมใส่บาตรรับศีลรับพรกันนะถวายประเคนพระแล้วภาคบ่ายเนี่ยเรายังมีนาฏศิลป์นะครูเนมนะปิยธิดามะปะโทเป็นครูที่สอนนาฏศิลป์แล้วก็ได้จัดชุดรำมาวันนี้เห็นสนุกครึกครื้นก็ดีใจปลาบปลื้มใจในเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี วันนี้นะต้องขอบคุณขอบใจญาติโยมทุกคนทุกท่านทุกคณะทุกชมรมทุกเขตพื้นที่ทราบว่าวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีมีงานบุญสงกรานต์ก็พร้อมใจกันมาออกโรงทานโรงทานนี่ก็หมายถึงว่าเรามาทานวัตถุทานนะอภัยทานนั่นนะนะมาแล้วมีจิตใจที่โล่งโปร่งเบาใครที่รับอาหารไปแล้วเรามีความสุขใครที่เคยโกรธขึงกันเราก็วันนี้ได้ทำบุญให้ทานให้โรงทานแล้วก็มีความสุขญาติโยมที่มาออกโรงทานกันนะ ขอขอบคุณทุกคนนะได้แจกจ่ายให้ทานมีความสุขวัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีจะตั้งมั่นอยู่เป็นขวัญกำลังใจอยู่เป็นที่พึ่งศรัทธาแก่ประชาชนชาวพุทธในประเทศสหรัฐอเมริกาใครที่จะติดต่อมาทำบุญที่วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ลงข้างล่างนี้นะให้ระลึกนึกถึง วัดพระธาตุทุ่งเศรษฐีโดยที่สุดก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระรัตนตรัยคุ้มครองปกป้องเราให้มีความสงบเย็นรุ่งเรืองโปร่งโล่งสบายสงกรานต์มีความสุขให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ